สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ซึ่งวันนี้ทางบริษัท Realme ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Realme 13 Series ห้าจี นั่นเองครับ เขายืนยันในเรื่องของศักยภาพและประสิทธิภาพ โดยการมีการ collab นะครับกับแบรนด์เกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง พับ จี Mobile นั่นเองครับ ซึ่งเขามีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็จัดการแข่งขันระดับทัวร์นาเมนต์ระดับประเทศเลยนะครับ แล้วกำลังหาดาวรุ่งนะครับจากตามมหาวิทยาลัยในภูมิภาคต่างๆ ถึง สี่ มหาวิทยาลัยนะครับสำหรับวันนี้เราได้มาทำการเปิดตัวแล้วก็นี่ตอนนี้ที่อยู่ในมือของผมเห็นเลยไหมนี่นี่คือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Realme นะครับแล้วตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของเขาที่มีชื่อว่า Realme สิบสาม Plus ห้าจี นี่สวยไหมหน้าจอสวยมากๆ ตัวนี้นะครับมีศักยภาพแล้วก็คุณสมบัติที่น่าสนใจมากมาย นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีตัวราคาประหยัดนะครับ ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นให้ทุกคนได้จับจองกันในราคาไม่แพงครับ ตัวนั้นจะมีชื่อรุ่นว่าตัว Realme สิบสาม ห้าจี ซึ่งสังเกตว่าจะมีคำว่า plus หรือเครื่องหมายบวกนะ ตามหลังคำว่าเลข สิบสามอ่ะอีกอยู่นิดหนึ่ง แต่ทั้งสองรุ่นรองรับ ห้าจี ทั้งคู่ เดี๋ยววันนี้มาดูมาเจาะลึกกันครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy ห้าจี ซึ่งตัวนี้จะเป็นสำหรับตัว สิบสาม plus นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สิบสาม ธรรมดา ตัวนั้นจะใช้เป็น Dimensity หกพันสามร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นระบบ ห้าจี เหมือนกัน ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัว Quick Charge นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะเป็น Ultra Charge แปดสิบ วัตต์ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็น สิบสาม เฉยๆ ตัวนั้นจะรองรับอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว แปดสิบ วัตต์เนี่ยของเจ้าตัว สิบสาม plus เนี่ยเขาจะชาร์จนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว สี่สิบห้า วัตต์ ก็จะเต็มช้ากว่าอยู่ประมาณ สิบเก้า นาทีสำหรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ศูนย์ถึงห้าสิบ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว ซึ่งในที่สุดเนี่ยตัวนี้ก็จะมีตัว cooling system นะครับในเป็นแผ่นตัวกระจายความร้อนนะครับทำให้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ลดอุณหภูมิได้มากกว่าแบรนด์อื่นๆทั่วไปโดยเฉพาะใครที่เล่นเกมนะครับตัวนี้ความร้อนไม่มีแน่นอนครับพอความร้อนไม่มีเฟรมไม่ตกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกมนะครับคุณก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากๆในขณะเดียวกันในเรื่องของการดีไซน์นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับการดีไซน์คอนเซ็ปต์นะครับที่เป็น Speedy Curve นั่นเองครับซึ่งตัว Speedy Curve จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเรื่องของสนามแข่งรถครับในเรื่องของตัวนี่เลยครับ Victory Design เนี่ยเขามีการดีไซน์ที่เห็นว่าฝาหลังนี้นอกจากจะเป็นรูปวงกลมนะครับเป็น bubble โลหะออกมาปูดๆสวยงามมากแล้วมี LENS กล้อง สาม ตัวพร้อม แอล อี ดี หนึ่งอัน ตัวนี้จะเห็นว่ามีลวดลายนะเห็นไหมเห็นไหมนี่ตัวนี้จะมีลวดลายเป็นรูปฟ้าผ่านั่นเองครับเป็นรูปสายฟ้า Lightning นะครับแต่เป็น Lightning แบบที่เขาทำขึ้นมาเป็น Speed Lightning นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการดีไซน์ของทางแบรนด์ Realme แล้วก็มีแบรนด์ Realme อย่างนี้ในเรื่องของสีนะครับเจ้าตัว Realme สิบสาม Plus ห้า จี เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะครับนั่นคือ Victory Gold นะครับกับเจ้าตัวที่เป็น Deep Purple นะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นเจ้าตัว สิบสาม เฉยๆจะเป็นสีเขียวนะครับ Speedy Green กับเจ้าตัว Deep Purple ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี้ต้องสังเกตดีๆในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยทั้งสองรุ่นนั้นจะมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับหน้าจอของเขาจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งให้คุณภาพที่สูงมากๆตัวนี้ให้คุณภาพของการสู้แสงนะครับถึง สองพัน nit เลยทีเดียวนะครับซึ่ง work มากๆในขณะเดียวกันนะครับตัวนี้ยังรองรับของหน้าจอเปียกนะครับสามารถกดปุ่มได้นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ในหลากหลายสภาพอากาศไม่ว่าจะร้อนหรือจะเย็นนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับในการดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยตัวหัวมุมเขาจะเป็น curve curve โค้งๆแต่ตัวด้านหลังของเครื่องเนี่ยจะเป็น curve แค่ตรงฝาหลังส่วนตัวเครื่องจริงๆจะเป็นตัวที่เป็น bumper แบบตัดนะครับตัวนี้มีแจ็ค สามจุดห้า ให้มีลำโพงคู่นะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นแจ็ค ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็มีช่องใส่ซิมการ์ดอยู่ด้านล่าง ในขณะเดียวกันครับจะมีรูใส่ไมค์นะครับส่วนด้านบนมีรูไมค์ตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็ยังให้แจ็ค สามจุดห้า มาอยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบฟังเพลงตัวนี้ก็สบายใจได้ส่วนหน้าจอเนี่ยก็เห็นว่าจะมีตัวกล้องนะครับเป็น Punch Hole Display ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานการจับถือเนี่ยตัวเครื่องค่อนข้างเบาแล้วก็จับถือได้สะดวกในฝั่งของที่เป็นตัว Realme สิบสาม Plus ห้า จี ตัวนี้ body นะครับจะเป็น Stainless นะครับซึ่งเจ้าตัว Stainless ตัวนี้สามารถใช้งานในเรื่องของการป้องกันรอยขีดข่วนละอองน้ำละอองฝนได้ถึง ไอ พี หกสิบห้า ในขณะที่ตัว Realme สิบสาม ห้า จี จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ นั่นเองครับแบตเตอรี่ให้มาเต็มๆ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของการที่รองรับนะครับมาตรฐานของ ที ยู วี เอส ยู ดี เนี่ยในเรื่องของการแสดงผลนะครับตัวนี้สามารถทำได้อย่างค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยครับรวมไปถึงการทดสอบประสิทธิภาพนะครับซึ่งตัวนี้สามารถทำการทดสอบตั้งแต่แบตเตอรี่เต็มจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเล่นเกมเนี่ยได้ refresh rate ประมาณ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ บวกลบนิดหน่อยเนี่ยคงที่ตลอดเวลาไม่มี drop ตามอาการหรือการใช้งานสวิงไปมาเหมือนแบรนด์อื่นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมเนี่ยน่าจะถูกใจเจ้าตัวนี้มากๆเลยทีเดียวแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ยังใช้กล้องนะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของทาง SONY นะครับซึ่งเป็นระบบกันสั่นด้วยระบบชิปเลยนะ โอ ไอ เอส ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังใช้ตัวเซ็นเซอร์ในรุ่น แอล วาย ที หกร้อย นะครับที่ให้คุณภาพสูงและเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ของทาง SONY โดยที่กล้องของเขาเนี่ยตัว main หลักของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลเลยทีเดียวเรียกได้ว่ากล้องหน้ากล้องหลังคมชัดแน่นอนครับสำหรับตัวแรมของเขานะครับจะจัดจำหน่ายนะครับในรุ่นของ Realme สิบสาม Plus ห้า จี จะเป็นรุ่น สิบสอง จิกนะครับส่วน ROM นั้นจะมี สอง รุ่นคือ สองร้อยห้าสิบหก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็จะราคาแตกต่างกันเล็กน้อยเดี๋ยวขึ้นข้อมูลมาให้ดูแล้วกัน แต่ถ้าเป็นในฝั่งของเจ้าตัว Realme สิบสาม ห้าจี เฉยๆ ตัวนั้นจะเป็น แรม สิบสอง นะครับ ส่วน ROM จะมีแค่ สองร้อยห้าสิบหก เท่านั้นครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัว แรม ของเขาที่เป็น สิบสอง จิกสามารถทำเป็น Dynamic RAM เพื่อใช้ในการเล่นเกมได้สูงถึง ยี่สิบหก กิกะไบต์ นะครับ และจะกักเอาไว้ สี่ กิกะไบต์ เพื่อเอาไว้สำรองในเรื่องของการเล่นเกมหรือทำเกมเทอร์โบนั่นเองครับ ซึ่งในโหมดของเกมเทอร์โบตัวนี้รองรับได้สูงสุดถึง เก้า เกม โอ้โห สุดยอดไปเลย ก็เรียกว่าทำให้เกมเนี่ยใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็ไม่มี frame rate ตกนั่นเองครับ ก็เรียกว่าเหมาะกับน้องๆ สายประหยัดแล้วก็อยากจะเล่นเกมในเรื่องของฝั่งของการเล่นเกมอะไรต่างๆ เมื่อกี้มีการสาธิตนะ เอาทีมแชมป์ พับ จี Mobile ขึ้นมาเล่นแข่งกันโชว์สดๆ พร้อมกับสื่อมวลชนและน้องๆ ในออนไลน์ด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพการใช้งานโอ้โห work มากๆ ไม่มีกระตุกเลยนะ ส่วนราคาจะจำหน่ายเนี่ยประหยัดมากๆนะครับ เพราะตัวนี้เป็น mid range นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณกลางๆนั่นเองครับ โดยที่ราคาจัดจำหน่ายเนี่ยตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของเจ้าตัว สิบสาม เฉยๆ ที่เป็น สิบสาม ห้าจี เฉยๆ ไม่มี plus เนี่ยเขาจะราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าเกิดไปซื้อในช่วงของโปรกับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะพบว่าราคาจะจำหน่ายเพียงแค่ไม่กี่พันเองครับ ส่วนนอกจากนั้นนะครับในฝั่งของตัว Realme สิบสาม Plus ห้าจี เนี่ยเขาจะมีราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆไปนะครับ แต่ว่าพอเมื่อซื้อกับผู้ให้บริการก็จะราคาถูกลงนั่นเองครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเปิดให้เริ่มจองแต่วันนี้แล้ว แต่ว่าจะมีเครื่องจัดจำหน่ายวางจริงๆ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ใครที่สนใจก็สามารถไปดูที่ช็อปของทางผู้จัดจำหน่ายของโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องสัญญาณต่างๆ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัว Realme สิบสาม Plus นะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะได้มาเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลให้นะครับ ซึ่งเขามีอะไรที่น่าสนใจมากมายสำหรับวันนี้ก็ต้องจบแล้วสำหรับ Realme สิบสาม Series ห้าจี ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Hyper Pixel.